อีกหนึ่งเรื่องต้องบอกว่าแฟนๆ สายวายขยับเข้ามาใกล้ๆหน้าจอได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะพาไปบุกเบื้องหลังค่ะ การถ่ายโปสเตอร์ซิทคอมวายเรื่องแรกของประเทศไทย ชื่อเรื่องว่ารักเดียวนะคะ ไปดูหน้าหล่อๆของสองหนุ่มนักแสดงนำอย่างน้องเอิร์ธแล้วก็น้องวิน
ครับ
วันนี้เนี่ยทั้งคู่อาสาพาแฟนๆ ไปดูการทำงานด้วยตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีแฟนๆวันบันเทิงนะครับ
สวัสดีแฟนๆวันบันเทิงนะครับผมวินครับ
ผมเอิร์ธนะครับ
วันนี้เรามาถ่ายโปสเตอร์ซิทคอมวายเรื่องแรกของประเทศไทย
ใช่ครับ
ชื่อ
รักเดียว ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้สนุกมากๆครับ
ช็อตตีหมอนนะ คือไม่มันมันเป็นการแสดงนะครับ ไม่ได้มีอะไรข้างในใจ
ไม่ได้มีอะไรใจจริงเหรอ เมื่อกี้มึงแบบตีโดนหน้ากูเต็มเลย
ผมเน้นตรงหัว
ผมเน้นตรงหน้ามัน มันหน้าครับแปะเข้าไปแปะเข้าไป คุณไม่ลองดมพื้นหน่อยเหรอ ว่ากลิ่นมันหมดหรือยัง
เฮ้ยเหมือนอ่ะ
เหมือนอะไร
หมาชิวาวา
ซิทคอมรักเดียวนะครับ ผมรับบทเป็นรัก character รักก็จะประมาณว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำในออฟฟิศพรุ่งนี้ผมจะเอาไปเสนอบอร์ด สิบโมงเช้า
ให้เวลาผมแค่คืนเดียว
ผมว่าทันนะ แต่เมื่ออยู่บ้านเนี่ยคุณเดียวจะมีความเป็นเจ้าของบ้านมากกว่ารัก
ทำความสะอาดชั้นล่างทุกซอกทุกมุมให้หมดจด รับบทเป็นเดียวครับหนุ่มหล่อครีเอทีฟครับ
หล่อหล่อหล่อใช่ไหม
ก็ดูเอาเองก็ดูเอาเองแล้วกัน <laughs> จะเป็นคนกระตือรือร้นในทางทำงาน ผมไปเจอเขาเป็นหัวหน้างาน หลักๆ ผมจะไม่ค่อยถูกกับเขาเท่าไหร่ เวลาทำงานก็จะไม่ค่อยถูกกัน อารมณ์ประมาณแบบไม้เบื่อไม้เมา
ไม้เบื่อไม้เมา
วันหนึ่งอ่ะมีตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมเจอมันที่ทำงานอ่ะเต็มที่ก็แค่ แปด ชั่วโมง มันอ่ะต้องเจอกับผมที่บ้านอ่ะตั้ง สิบหก ชั่วโมง ให้มันรู้ไปว่าใครจะทนไม่ไหวก่อนกัน
แล้วแกไม่คิดจะนอนเลยเหรอ
เจอหน้ากันยังต้องแบบ ต้องหยีใส่กันอ่ะพี่ตอนเนี้ย
เออ เตยต้องยีใส่กัน
ใช่มันต้อง keep character อะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าในความที่มัน ไม่ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเนี่ย
เราเลยก็ต้องแบบอยู่กับตัวละครให้เยอะขึ้น
ทำการบ้านหนักมากเนาะ
หนักหนัก
ทำการบ้านหนักมาก
หลังๆมาเริ่มโทรคุยกันเยอะขึ้นแล้วครับใช่แล้วบางทีก็แบบต่อบทกันก็มีแบบเกลียดจริงๆแบบ
โทรคุยเยอะขึ้น เออบางครั้งโทรมาพี่เอิร์ธเราก็วางสายเราก็วางสาย อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สำหรับการแสดงคือผมทั้งสองคนคือใหม่มากๆ
ฝากทุกคนติดตามซิทคอมเรื่องรักเดียวผมมั่นใจเลยว่าแบบซิทคอมเป็นเรื่องแรกแล้ว
ครับผม ซิทคอมวาย
พวกผมสองคนเนาะตั้งใจแบบทำมากเพื่อให้งานเนี้ยมีคุณภาพมากที่สุดเราให้ทุกคนแบบอินกับตัวละครรักกับเดียวมากที่สุดเลยครับ
อยากให้ทุกคนตั้งตาเฝ้ารอคอยติดตามซิทคอมรักเดียวด้วยนะครับ
ขายของแล้ว
ไอ้เต้าเดียวทะเลาะกับใครมาเหรอ
ทะเลาะกับหมามาครับลุง
เดือดขนาดนี้คงทะเลาะกับคนแหละหมาคงไม่กล้าเข้ามาทะเลาะด้วยหรอก
โอ้โห
จะมีหยอกล้อเล่นกันน่ารักจริงๆเลย
เอ้ย เคมีเขาเข้ากันดีแล้วเขาถ่ายกันปุ๊บเราก็เอามาให้ดูเลยนี่ไง
นี่โปสเตอร์เสร็จแล้วมาเป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรอติดตามได้เลยนะคะซิทคอมวายเรื่องแรกของประเทศไทย
โอ้โห ฮะ
ชื่อว่ารักเดียว
ครับ
ออกอากาศตอนแรกจดนะคะจดวันอาทิตย์ค่ะ ทุกวันอาทิตย์นะคุณผู้ชมออกอากาศตอนแรกอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ สี่ทุ่มสิบห้านาทีค่ะ
ใช่ครับติดตามได้เลยนะครับเอิร์ทวินนะครับ
ใช่